โอ้ย บักปึก
เอ้า เจ้าหัวอีหยังพ่อ
พ่อ เจ้าอยู่ไส
ฮัลโหลเพ้ว ฟ้าวมาหาพ่อแน่ ฟ้าวมาหาพ่อ พ่อไปเอาเนื้อมา เสียงลุงดีเนี่ย พ่อมา 2 โล ฟ้าวมาเฮ็ดกิน อัน มาเฮ็ดให้พ่อกินแน่ลูก
ฮะ 2 โลบ่ เขียงลุงดีประธานนี่บ่ เออ เดี๋ยวผมจะไปหา
ฟ้าวเด้อ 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 มาด่วนเลย มาด่วนเลย
เออ สิฟ้าวไปหาพ่อหั่นละ นี่หน้าบ่นี่ แจ๋ว เจอกันพ่อ เจอกัน ลาบน้ำแซ่บเด้อ จัดปอกให้สู้กิน โอเคพ่อ เดี๋ยวฟ้าวไปหาครับ เออ มาพ่อหั่นละ แจ๋วแจ๋วพ่อ เจอกัน
ฟ้าวมาหาพ่อ ด่วนด่วนด่วน
เนื้อ 2 โล 2 โลครับ เขียงลุงดี แจ๋ว ฟ้าวมาหน้าเขา
เอา เจ้าก็ฮู้
มึงฟ้าวไปหาพ่อมึงบ่
เจ้าก็ฮู้ว่าข้อยไปหาพ่อข้อย เอา แล้วก็ฮู้ว่าเป็นไงล่ะวะ จาน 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 เราก็รู้ว่ะ
บ่ฮู้คือกันเนี่ย
แปลกใจอยู่เว้ย พ่อ
เหรอ
นี่เราบอกสุฟัง
เขาฮู้คือว่าฮู้ ฮู้หยัง
เมื่อกี้ข้อยขี่รถมาเนี่ย เออ มีอันนึงอยู่ข้างทาง ฮ้องใส่ข่อย
ว่าไง
มึงฟ้าวไปหาพ่อมึงบ่ ว่าซั่น ข่อยก็แปลกใจในบาดนี่ แล้วก็ฮู้ว่าข่อยฟ้าวมาหาเจ้าแม่พ่อ ฮะ
โอ้ย บักปึกเอ้ย
นี่พ่อ แล้วเราเป็นร่างทรงบ่ฮือพ่อฮือ ข่อยว่าเราต้องเป็นร่างทรงเด้ ผู้หญิงสวยสุด เกิบบูท
เกิบบูท
ย่างมา จักย่างมาได้ไส ข่อยจะรถไก่ปุ๊บ ฮ้องใส่ข่อย มึงฟ้าวไปหาพ่อมึงบ่ ว่าจั่งซี้แหม
มึงขี่รถเร็วอยู่บ่
โอ้ย เลยเศร้าหมดแล้ว ลากตีพ่อ สิพูดตบหมดเลย ลองเสียข่อย ข่อยฮู้แล้ว งวดสิมานี่
แม่นหยัง
เฮาไปขอเลขกับลาวปะ
ไปขอเลขนำบัด เออ ผู้อันย่างไปนั่น
ยายเมื่อกี้นี่
โอ้ย บักปึก
เอา เจ้าหัวอีหยังพ่อ เราอ่านใจข่อยออกแหม เราว่ามึงฟ้าวไปหาพ่อมึงบ่ เราก็ฮู้ข่อยว่า
มึงก็ว่าปึกคักปึกแน่เสียละเพียวเอ้ย มึง
แล้วเป็นร่างทรงนะพ่อเนาะ มันว่าร่างทรงบ่
มันสิร่างทรงแม่งนั่นปึก มึงน่ะปึกของมึงเอง
ปึกอีหยัง เราคืออ่านใจข่อยออกเอา
เว้ย
ไม่หยังพ่อ
มึงขี่รถเร็ววะ
เร็วแล้ว ลากตีนพ่อสิฝุ่นตรุบไปเลย เราก็ขี่ไก่พ้นห้องซะข่อย มึงฟ้าวไปหาพ่อมึงว่าเราว่าเนี่ย แล้วก็เก่งแล้วเป็นร่างทรงนะพ่อเนาะ เราถือศีลแปดพุทธภาวาน จนนั้นเราก็สิเหาะได้เด้ อีหลีเด้
โอ้ย ผู้ขาซะมาได้ลูกปึกคักปึกแน่เสีย
ไม่ยังพอ
โอ้ยน้องเพียวเอ้ยมึงก็ใหญ่เกิดมาป่านมึงก็ได้30
เราไปล่างส่ง
40แล้ว
เราไปล่างส่งนั่นบ่
มึงก็ว่าคือสัวคักแท้
เนี่ยแต่ว่าคอยชั่วบ่นี่เอา
สัวตัวสะบั้นสมองมึงมีแน่มึงมีแน่ มึงมีแน่สมองมึงนั่น
ไม่หยัง
เพิ่นว่าจังไหน
มึงฟ้าไปหาพ่อมึงบ่แล้ววะใส่อารมณ์พร้อมดิ
นั่นแหละพระดามึง
ฮะ
พระดามึงแหละนั่น
เอ้า แล้วคือสีดาข่อย
ด่าตัวมึงขี่รถเร็ว ขี่ฝุ่นขี่หยังปลาเขาตาเขาตาเล่า
แม่นซะบ่
เออ
เอ้าเราบ่ได้ไปล่างซ่องติ
กระบอกแล้วเว้ย
เอาที่ว่าเรามาเราฝากไปหาพ่อมึงเราหมายความว่าจังไหน
ผู้ไหนเขาก็ว่ามึงฟ้าไปหาพ่อมึงบ่ ขี่ฝุ่นเขานาเขาตาเขา
ขับเร็วนั่น
เออ
เอาติ
เราบ่มีค้อนตัดมึงมันตายแล้วตัวมันถือดีแล้วตัว
มันไปล่างซ่องบ่หัน
บ่
เขาด่าข่อยติหัน
ด่าคักด่ามึงก็คักแหละนั่น ใครอยู่ก็บ่ด่าก่อนพ่อ
ข่อยง่วงเขาขึ้นไปเอาเจ้าก็หู้ข่อยมาเขาว่าจังได๋ มึงฟังหาพ่อข่อยง่วงขึ้นเอาเจ้าก็หู้ข่อยมาเขาก็มาฟังมาหาเจ้าข่อยไปขอเหล็กแล้ว
โอ้ย แต่มึงปึกแม็กปึกแม่ปึก
เขาด่าซะบ่พ่อ
ด่าคักด่ามึงก็คักแหละนั่น
เขาว่าจังได๋ของลุงจริง
มึงฟ้าไปหาพ่อมึงบ่
เอาคำด่าบ่นี่
ด่าละนั่น
เพราะว่ามันเอาอ่านใจข่อยออกแหม
โอ้ย
ด่าติ
บักคำปึก
โอ้
ด่าคักๆแหละด่าบ่มีความสิบอกแล้วก็ว่ามึงฟ้าวไปหาพ่อมึงบ่
คำด่า
คำด่าละนั่น
บ่แม่นอ่านใจข่อยออก บ่แม่นร่างทรง
บ่แม่น <laughs> กูว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ
แล้วคนมันร่างทรงเนาะคนกัน